แสดงความยินดีนะฮะจบแล้วจ้าแน่นอนเลย <laughs> อยากตะโกนเสียงดัง ๆ ตามสคริปต์ที่เขียนมา แสดงความยินดีกับ 2 บัณฑิตใหม่จากรั้วเกษตรศาสตร์นะครับ น้องฉัตรปริยฉัตรนะฮะที่จบคณะบริหารธุรกิจนะครับ สาขาบัญชีนะฮะแล้วก็น้อง Natthew ครับที่จบคณะบริหารสาขาการจัดการนั่นเองนะฮะ นี่ครับนี่และที่ต้องตะโกนดีใจดัง ๆ ก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมุ่งมั่นเรียนไปทำงานไปนะครับ เรียกว่าหนักเป็น 2 เท่าโดยเฉพาะหนุ่ม Natthew ที่ใช้เวลาถึง 6 ปีฮะเพราะว่าต้อง drop ไปทำอัลบั้มที่เกาหลีด้วย
เลิศ
นะครับเมื่อวานนี้ทั้งคู่เข้ารับนะครับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นที่เรียบร้อยโดยมีครอบครัวแฟนคลับ และก็ของและช่อง 7 นะฮะที่มอบกระเช้าดอกไม้ร่วมยินดีนั่นเองครับ
โอ้
นี่
ทางน้องเป็นต้นไม้เลยคุณเอาไปปลูกได้
มันมาเป็นต้นเลยใช่
ถูกต้องนะครับผม แต่ที่พิเศษก็คงเป็นเพื่อนสนิทของสาวฉัตรอย่างหนุ่มกันกันนภัทรนะครับ ที่เคลียร์คิวงานช่วงเช้า ไปแสดงความยินดีพร้อมมอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ให้กับสาวฉัตรด้วยนะฮะ
อะไรอ่ะ
กันเดอะสตอร์
นี่พอไปถามน้องฉัตรก็อายม้วนไปเลยครับผม โดยมีหนุ่ม Natthew เนี่ยร่วมผสมโรงแซวด้วย
คืออะไรอะอยู่ในกล่องเหรอ
อยากรู้อะเนาะ
ให้ดอกไม้แล้วก็ให้ของขวัญค่ะ
Natthew สงสัยไหมว่าการให้อะไร
สงสัยครับพูดมาให้หมดคือผมก็ไม่เชื่อว่าคงจะมีอยู่แค่นั้นได้ยังไง
มันต้องมีอะไรพิเศษเขามาตั้งแต่เช้าเขาแอบมาด้วย
มีอะไร นี่ไง
ด้วย
นี่ไง
ยังไง
เอาจริงๆยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้แก่เลย
อ๋อก็พูดถึงความรู้สึกหน่อยเรียนจบแล้วยังไงบ้าง
ครับสำหรับนัทนะครับก็ตามทำงานตามเรียนไปด้วยมันก็เลยช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในที่สุดก็จบได้ก็มีความสุขครับวันนี้ฮะคือใครที่ตอนนี้เริ่มมีแววว่าตัวเองจะเรียนช้ากับกว่าเพื่อนแต่อย่าเพิ่งรู้สึกท้อว่าเราจะไม่มีทางจบมันมีวันจบได้ถ้าเราตั้งใจต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
หนักหนักช่วงปีท้ายๆค่ะปี 3 ปี 4 แต่ก็ผ่านมาได้จบพร้อมเพื่อนได้ค่ะ
4 ปีนะ
4 ปีค่ะใช่
4 ปีนะนี่เขา4 ปี
ใช่สิ
คณะบอกคณะก่อนคณะเดียวกันคณะบริหารธุรกิจแต่ของชาติภาควิชาบัญชีค่ะ
คณะเดียวกัน
บัญชีเรียนยาก
บัญชีก็ดูจะยากกว่าด้วย
แต่ยาก
แต่ทำไมเขาถึงจบได้4 ปีอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองนิดนึง
ไม่ใช่เราคือเราไปมุ่งมั่นกับการร้อง
ใช่ร้องเพลงใช่ใช่
ใช่ไหม เราไปเกาหลีเราก็เรียนลำบาก
โอ้พี่พูดดีขอบคุณมากเลย
ปกป้องปกป้อง
อ๋อ 안 녕하 세요
ใช่ใช่แต่จะไม่เซล
ทีนี้เราวกมาเรื่องของขวัญเรื่องของคนที่เอามาให้หน่อยของกัน
อ๋ออันนี้ยังไม่จบอ่ะเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
มาแสดงความยินดีค่ะ
ว่า
ก็ดีใจด้วยที่จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่าไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาได้พอจริงๆวันนี้เขามีงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวว่าเคลียร์คิวเลย
โอ้ขนาดนั้นไม่มันเช้าด้วยแหละ
ทุ่มเท
จริงเคลียร์
อยู่ข้างยูแยงเฮ้ยถือว่าทุ่มเทถือว่า
นั่นสิ
จริงๆเขามีข่าว
ทุ่มเท วันนี้ผมก็ทั่วไปครับเป็นแฟ
ใครมาให้กำลังใจ
นคลับนะครับผมแล้วก็ทั่วไปครับผมไม่ค่อยมีคนพิเศษเท่าไหร่ทั่วไป
คนอื่นก็มี
แหมก็มีแซวเล็กน้อยนะฮะกรุบกริบกรุบกริบกัน